สวัสดีค่ะ เราพบกันในวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนสิงหาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ วันนี้แบบฝึกหัดของเราเป็นสเต็มนะคะ เด็กๆมาฟังคำสั่งค่ะ สนทนาร่วมกันเกี่ยวกับชื่อและส่วนประกอบต่างๆของบ้าน แล้วนับจำนวนภาพพร้อมระบายสีด้วยแม่สีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภาพที่หนึ่งค่ะ ภาพที่หนึ่งเป็นภาพอะไรคะเด็กๆ ประตูบ้านนะคะ ประตูบ้านมีกี่บานคะ มาช่วยกันนับสิคะ หนึ่ง สอง ให้เด็กๆไประบายสีประตูบ้านพร้อมด้วยเลขสองนะคะ เด็กๆลงมือระบายสีเลยค่ะ ด้วยแม่สีนะคะเด็กๆ ต่อไปเรามาดูภาพที่สอง ภาพที่สองเป็นภาพอะไรคะ หลังคาบ้าน หลังคาบ้านส่วนใหญ่จะสร้างด้วยอะไรคะ สร้างด้วยกระเบื้องนะคะ เรามานับหลังคาบ้านค่ะว่ามีจำนวนเท่าไหร่นะคะ หนึ่ง สอง หลังคาบ้านมีจำนวนเท่ากับสองนะคะ ให้เด็กๆไประบายสีหลังคาบ้านเลยค่ะ ระบายสีเลขสองด้วยนะคะ เด็กๆลืมไปหรือยังคะ เลขสองเหมือนอะไรนะ เลขสองเหมือนคอเป็ดนะคะ ต่อไปเราไปดูค่ะ ภาพสุดท้าย ด้านล่างเลย เป็นภาพอะไรคะ ใช่ประตูไหม ใช่ไหมคะ เขาเรียกว่าอะไรนะคะ เด็กๆ อ๋อ เขาเรียกว่าหน้าต่างนะคะ เรามานับหน้าต่างค่ะว่ามีทั้งหมดกี่บานนะคะ หนึ่ง สอง หน้าต่างมีจำนวนสองบาน ให้เด็กๆระบายสีภาพหน้าต่างเลยค่ะ ค่ะเด็กๆค่ะอย่าลืมนะคะเลขสองด้วยนะระบายสีภาพเลขสองด้วย ค่ะเด็กๆคะเดี๋ยวเราไปดูแบบฝึกหัดสเต็มหน้าต่อไปกันเลยนะคะ ค่ะเด็กๆคะเรามาดูแบบฝึกหัดสเต็มหน้าที่แปดนะคะเขาบอกว่าให้เด็กๆวาดภาพและระบายสีบ้านของเด็กๆตามจินตนาการนะคะหน้านี้นะคะ ฝึกพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กและการประสานสัมพันธ์ระหว่างมือกับตาถ้าเด็กๆยังไม่สามารถวาดได้ให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยวาดให้นะคะ ลากลงมา บ้านของคุณครูหลังเล็กๆนะคะ มีประตู ใส่หน้าต่างให้บ้านของเราด้วย แล้วบ้านของเราต้องมีอะไรอีกคะ มีต้นไม้ เสร็จแล้วให้เด็กๆนำสีมาระบายนะคะตามจินตนาการของเด็กๆเลยค่ะ หลังคาบ้านของคุณครูสีอะไรคะ สีแดงนะคะ ตัวบ้าน ระบายสีประตู ระบายสีหน้าต่างของบ้าน เด็กๆตกแต่งภาพให้สวยงามตามจินตนาการของตัวเองเลยนะคะใครวาดไม่ได้ให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยวาดให้ แล้วเด็กๆก็เป็นคนระบายสีนะคะ ค่ะเสร็จแล้วค่ะของคุณครูเสร็จแล้วนะคะเด็กๆค่ะวันนี้แบบฝึกหัดวันที่ยี่สิบเจ็ดวันศุกร์ที่ยี่สิบเจ็ดเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปพบกันใหม่วันจันทร์นะคะสวัสดีค่ะ